สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรา ก็มีนี่ครับ
สระน้ำ
แค่นั้นแหละครับไปจบคลิปครับผม วันนี้เรามีของเล่นป่ะ มาแนะนำให้น้องๆ
ของเล่นก็ได้ครับ มันคืออะไรครับ
คือนี่ครับ jelly baff หรือว่าสลาม เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ jelly slime แต่วันนี้เราจะมาลองสาธิตการเล่นให้ดูครับ ว่ามันเป็นยังไงครับเผื่อแบบคนที่แบบไม่เคยเล่นนะฮะ จะได้มาลองดูกัน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาลองเล่น gelli baff กันแล้วครับ เดี๋ยว โอ้โห
ทำอะไรครับ
ปั๊มหัวใจ รอดแล้ว
ใส่จริงเลยใช่ไหม
ใส่จริงเลย โอ้โหมาดู อยากจะให้อาหารปลา เฮ้ยความรู้สึกมันเป็นเม็ดๆอะ
ผมใส่เพิ่มเลยนะ
ใส่เลยใส่เลย แล้วกลิ่นมันหวานๆด้วยนะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้สลามที่ เป็นเจลลี่อย่างนี้แล้วนะครับ พี่บอล
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเล่นไงเล่นไง
สนุกเลยนะครับ
สนุกดีโอ้โหเพลินน่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
บอกไม่ถูกครับฟิน น้องเดียรู้สึกไงบ้างครับ
เหมือนอยู่ใน ถ้วย เม็ดแมงลัก เหมือนอยู่ในกองขนม
น้องเดียลองดมดิดมใกล้ๆตรงเนี้ย วันนี้เราไม่ได้มาแค่นี้ครับ เรามี
มีอะไรครับ
กิจกรรมอย่างหนึ่งมาให้เล่นครับ ก็คือ Slime Bucket Challenge ครับผมนะฮะ เล่นง่ายๆเลย
เล่นยังไงครับ
เล่นเหมือน Ice Bucket เลยครับ เราจะเอาสลามเนี่ยมาราดตัว เป็นกิจกรรมที่ประมาณว่าเวลาเราสั่งซื้อสลามเนี่ยครับ เงินส่วนหนึ่งที่เราจ่ายไปเนี่ย จะมีการแบ่งไปทำบุญนะฮะ ดีมากเลยนะครับ นอกจากเราจะได้เล่นสนุกแล้วเรายังได้ทำบุญด้วยนะฮะ
งั้นเรามาเริ่ม challenge กันเลยไหมครับ
เรามาเริ่มนอนกันเลยครับน้องเดีย ครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะ มาทำ challenge กันแล้วครับ เราต้อง ขออุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ในการเทตัวครับ
ถัง
ขอถังด้วยครับ เรื่องด้วยเนี่ย พี่เป็นพี่
ครับ
พี่เลยให้เดียเริ่มก่อน เอาเลยครับน้องเดีย พี่จะเป็นกำลังใจให้
ใส่แว่นก่อน พร้อมแล้วครับ
นะฮะ ไม่ใช่ครับ สลาม
อือหือ จะลาดยังไงเนี่ยมันหนักมากเลย
5
โอ้
4 3 2 ลากครับ เรียบร้อย ต่อไปก็ตาพี่แล้วใช่ไหม มา มาครับ เริ่ม โอ้โห หนักจริง 2 5 4 3 2
อีบอน อีบอน ครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้สลามแบบนี้นะครับก็แชร์คลิปนี้ครับแล้วก็แฮชแท็กคำว่า jelly baff นะครับแล้วเราก็จะจับผู้โชคดี1คนนะครับได้2ถุงเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วเราก็จะมีคลิปเก่าๆตรงนี้ครับ ดูได้เลยครับ และสัปดาห์หน้าครับเรายังมีคลิปสลามอีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องติดตามกันได้นะครับ
โอ้ โอ้ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปเล่นสไลม์กันอย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับ ไปแล้วครับ